ไปลุงป้อมนะลุงป้อมตอนนี้ประกาศตัวเป็นโซ่ข้อกลาง
ครับ
คุณคุณคำนี้ไหม
คุณคุณครับ
โซ่โซ่ข้อกลางนะ
อืม
ปีสามแปดสามเก้าเนี่ยคนที่ประกาศ สองให้เป็นโซ่ข้อกลางคือคนขวามือเนี่ย
ครับ
คือ อันนี้
บิ๊กจิ๋ว
พ่อใหญ่จิ๋ว
ครับพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะอืม
พ่อใหญ่ ตอนนี้ผ่านมากี่ปีนะเกือบสามสิบปี
เกือบสามสิบปี
นะลุงป้อม
มาอีกแล้ว
ขอเป็นโซ่ข้อกลาง
<laughs> ครับ
ที่บอกเป็นโซ่ข้อกลางเพราะว่า เฟซบุ๊กของลุงป้อมฉบับล่าสุดคือฉบับที่สี่ใช่ไหม
ครับ
บอกว่าจะก้าวข้ามข้ามความขัดแย้งต่างๆเนี่ย
ครับอืม
สุดท้ายก็จะบอกว่าจะทำตัวเป็นโซ่ข้อกลาง
ใช่ครับ
เพื่อให้ลดความขัดแย้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยป้ายพึบเต็มเมือง
ปลายพฤใช่ครับ
ของลุงป้อมว่าไงนะ
อ่าก็คือก้าวข้ามความความขัดแย้งแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย
อ่า ครับ อ่า ครับ ตอนนี้
นะฮะ
ลุงป้อมเนี่ยเห็นไหมก็ป้ายนี้นะไปทั่วกรุงเทพ
ครับ
และเมืองใหญ่ๆ
ใช่ครับ
นะเพื่อที่จะบอกว่าตอนนี้ลุงป้อมไม่อยู่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่อยู่ฝ่ายเสรี เสรีประชาธิปไตยที่สุดขั้ว
ครับ อืม
ต้องอยู่ตรงกลางนะ
ครับ
ไปย้อนเราย้อนไปดูนะว่า step หรือไทม์ไลน์ของลุงป้อมเนี่ย
ครับ
ในการเขียนจดหมายตอนนี้สี่ฉบับ
ใช่ครับ
สี่ฉบับนี้มีความเข้มข้นเข้มข้นเรื่อยๆ
อ่า
และพยายาม isolate หรือแยกตัว
ครับ
ออกจากบิ๊กตู่
อย่างชัดเจน
อ่า
นะครับ
ฉบับที่หนึ่งว่าไงครับสำสำคัญ
ฉบับแรกก็ ก็ก็คือบอกว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยการ ทำรัฐประหารเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคิดและทำเองนะครับแล้วก็ต้องการที่จะ
อ่า อ่า
เป็นรัฐบาลต่อเป็นนายกต่อสืบทอดอำนาจนะครับโดยที่ตัวเองเนี่ยตอนร่วมรัฐบาลเนี่ยมีทั้งช่วงเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับก็พยายามที่จะแยกตัวออกมา
อ่า อ่า คือบอกว่า ไม่ได้มีส่วนในการยึดอำนาจ
ใช่ครับ
แต่ว่าไปช่วยน้องนะและก็น้องอยากตั้งพรรคการเมืองเลยไปช่วย
ใช่ครับ อ่า ครับ
อันนี้ฉบับที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ฉบับที่หนึ่งใจความฉบับที่หนึ่งนะ
ครับ
ฉบับที่สองนะครับ
ฉบับที่สองก็คือ พูดในเชิงทำความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเรียนรู้และเข้าใจนักการเมืองมากขึ้นหลังจากมาทำงานกับนักการเมือง
ครับ อืม อ่า ครับ
นะครับ
แล้วก็ฉบับที่สามมาเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้ง
ฉบับที่สาม ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มมาพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณอนุรักษ์นิยม
นะ ครับ อ่า
ยังย้ำว่าตัวเองเนี่ยจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยเคยอาจจะคิดผิด
ครับ อืม ครับ ครับ
มาก่อนนะครับว่าการทำรัฐประหารหรือหรือยึดอำนาจแล้วเอาคนเก่งคนดีเข้ามาบริหารเนี่ยจะช่วยได้แต่จริงๆแล้วมันไปไม่ได้
อืม ครับ อ่า อ่า
นะครับ
ฉบับที่สี่เนี่ยก็เป็นการเล่าประวัติตั้งแต่เป็นเด็กรับราชการ
นะ ครับ ครับ
ชีวิตถูกหล่อหลอมมาด้วยความ อาชีพทหาร
ครับ
มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
และก็ มีจิตวิญญาณเรื่องความเป็นประชาธิปไตยมีแม้จะเป็นอนุรักษ์นิยมมาก่อนแต่ตอนนี้เข้าใจเสรีประชาธิปไตยมากขึ้น
ครับ อืมครับ
และประกาศตัวเป็นโซ่ข้อกลาง
ใช่ครับก็คือ
นี่ฉบับสี่นะ
ก็คือเชื่อมสองกลุ่มนี้เขามองว่าการที่แยกตัวกันแบบนี้นะฮะก็คือ
อืม
อนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองมีความขัดแย้งและติดหล่มติดกับดัก
ครับ อ่า อ่า
เขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นโซ่ข้อกลางมาเชื่อม นะฮะ
ใน เฟซบุ๊ก ของลุงป้อมเนี่ย
ครับ
มีอยู่ฉบับหนึ่งรู้สึกจะฉบับที่สี่นี่แหละ
ครับ
ที่บอกว่าแม้ผมไม่ได้เป็นคนเขียนแต่ผมเป็นคนอนุมัติ
ฮะ ใช่ครับ
ให้ลงเพราะอ่านหมดแล้วเห็นด้วย
ครับ ฮะ
แล้วก็ถอดจากความคิดตัวเองใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ่าแปลว่าแปลว่าอันนี้ไม่ต้องเถียงนะนะว่า
อืม
ลุงป้อมไม่รู้เรื่อง
ครับ
รู้
อืม
นะ เป็นไง คำสารภาพ
ครับ
ของลุงป้อมหมายถึงอะไรยังไงพี่ก๊อฟ
ครับ ก็คือเป็นเป็นการสารภาพว่าตัวเองเนี่ยเติบโตมาในแบบของของทหารนะที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะคิดผิดในเรื่องในเรื่องทางการเมืองวันนี้ก็ขอเปลี่ยนตัวแปลงตัวเองใหม่นะครับแล้วก็ยึดมั่นในระบอบ
ครับ อืม ครับ อืม
เสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับแล้วก็คืออย่างเงี้ยมันก็อย่างจะเรียนถามพี่ช้างเนี่ยฮะว่าอย่างนี้คือแต่งตัวรอร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
ครับ อ๋อตอนนี้ลุงป้อมก็มีความฝันว่าตัวในระหว่างนั้นเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการเป็นนายกอันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยขั้วไหนก็ได้
อืม คู่ไหนก็ได้
ขั้วไหนก็ได้เป็นรัฐบาลถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้นายกก็หวังว่าถ้าอันแรกเลยนะ
ครับ
ที่ลุงป้อมหวังเนี่ยที่เล่นออกมาใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ครับ
หวังที่สุดเนี่ย ถ้าแต่ละขั้วมีความขัดแย้งกันตั้งรัฐบาลไม่ได้ขอเป็นนายกคนกลาง
ใช่
เป็นโซ่ข้อกลาง
ครับ
เนี่ยเป็นนะแต่ถ้า
อืม
สมมุติว่าเป็นโซ่ข้อกลางไม่ได้ขอขอเข้าร่วมรัฐบาลอย่างที่ผมบอก
ครับอืม
เนี่ยภารกิจของลุงป้อมและก็ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยนะทั้งสองลุงเนี่ย มีกำหนดการที่จะเดินสายไปทั่วเลยนะ
ครับเยอะมากเยอะมากครับ
เยอะมากตลอดเดือนมีนานี่เยอะจริงๆว่าจะบอกว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่การเมือง
อืม ครับ
อย่าไปพูด
ครับ
พูดไปเลยครับผมจะเล่นการเมือง
ครับ
ผมก็เลยมาเยี่ยมประชาชนอย่าไปบอกคือยิ่งโกหกคนคนก็ไม่ยิ่งไม่เชื่อนะ
ครับ
เนี่ยไปเด็กป หนึ่งก็ไม่เชื่อแล้วว่า
ครับ
อยู่ๆทำงานมาแปดปี และไม่ค่อยไปเยี่ยมเท่าไหร่
ฮะ
พอใกล้เลือกตั้งเยี่ยมบอกว่าไม่ใช่เรื่องการเมือง
ไป คือมันกลายเป็นตลกร้ายคือไปมากกว่าฝ่ายค้านนะฮะคือฝ่ายค้านเนี่ยแทนที่อยากเป็นรัฐบาลจะลงพื้นที่เยอะๆอันนี้ไปเยอะกว่า
ครับ ใช่ อ่า ไปเยอะกว่า
เยอะกว่า
ไปเยอะกว่าเพราะว่า บางทีไปเบิกค่าใช้จ่ายได้ไปตรวจงานตรวจบ่อยมาก
ครับ
ทำไมตอนเป็นรัฐบาลนั้นมากเต็ม
อืม
ไม่ค่อยตรวจ
ครับ
ตอนนี้ตรวจบ่อยมากอ่ะนี่เป็นเรื่องของสองปอที่สู้กันเองนะ
ครับ
ยิบตา ว่าใครจะชนะนะเพราะว่ามันมีความหมายไงพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ
ระหว่างสองปอเนี่ยใครชนะนะ
อืม
ไม่ต้องบอกชนะทุกคนอื่นนะ
ครับ
ชนะกันเองเนี่ยถ้าชนะเนี่ยมีโอกาสยืนหนึ่งที่จะเป็นคนที่ถูกเสนอชื่อ
ครับอืม
ถ้าลุงป้อมชนะลุงตู่มาขอให้ลุงป้อมสนับสนุนเป็นนายกได้ไหม
ไม่ได้ครับอืม
ถ้าลุงป้อมลุงตู่ชนะลุงป้อมแล้วลุงป้อมไปขอลุงตู่ได้ไหม
ไม่ได้ครับอืม
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องทุกทั้งสองคนขอยืนหนึ่งก่อน